ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำแฟลชหน้าเว็บด้วยโปรแกรม Aleo Flash Intro Banner Maker สามจุดสี่ นะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ Aleo Flash Intro Banner Maker นะครับ เปิดไฟล์งานนะครับ ไฟล์งานนี้ผมอยู่ตัวอย่างแฟลชที่ให้ไว้ในโฟลเดอร์ของโปรแกรมที่อัพขึ้นไปในโฮสต์วัดแก่งนะครับ ก็เปิดวัดแก่งศูนย์ตัวอย่างแฟลชนะครับ อยู่ในตัวอย่างผมใส่ไว้ในตัวอย่างแฟลชนะครับ วัดแก่งศูนย์หนึ่ง พรีวิวตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็คลิกมาที่อันดับแรกคือไซส์ก่อนว่าขนาดนะครับ ขนาดอันนี้คือขนาดตามรูปภาพของเรานะครับ จะมาปรับแต่งถ้ารูปภาพของอาจารย์ความกว้างความสูงรูปใหม่ไม่เท่ากันก็มาปรับค่าตรงนี้นะครับ พิมพ์ตรงนี้ อันนี้เป็นต้นนะครับ background ตัวนี้แฟลชนี้ต้องเข้ามาใช้ใส่ใหม่ อันนี้เราเรามาใส่ใหม่ได้ครับ ศูนย์หนึ่งสอง เพิ่มเติมได้ รูปภาพลบออกใส่ใหม่ได้ครับ ตรงนี้สามารถ add เพิ่ม อันนี้คือใส่ภาพใหม่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะใส่ภาพใหม่ของวัดแก่งนะครับ ภาพใหม่ เป็นภาพแห่เทียน แห่เทียนซาเล้งอย่างที่อาจารย์ว่า อันนี้นะครับ แห่เทียน แห่เทียนครับ นี่เป็นภาพล่าสุดมันก็จะขึ้นมา เห็นไหมครับ พอใส่ตรงนี้ปั๊บ เนื่องจากขนาดของอาจารย์ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นต้องไปปรับนี่นะครับ มาที่ไซส์นะครับ ไซส์ภาพตัวนี้ขนาดมันเท่าไหร่ครับ ขนาดมันคือ เก้าร้อยแปดสิบคูณสามร้อย นะครับ แต่จะต้องมาปรับตรงนี้นะครับ สองร้อยหกสิบเจ็ด เป็น สามร้อย ครับ สามศูนย์ศูนย์ ให้มาดูนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้อยากให้ซาเล้งเด่นหรือให้ภาพผู้หญิงคนนี้เด่น ถ้าซาเล้งเด่น ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ แต่ถ้าภาพผู้หญิงเด่นนี่ อันนี้ข้อความ อันนี้คือวัดแก่ง เรามาปรับที่ position ครับ อันนี้กำหนดค่าคร่าวๆนะครับปึ๊บอยู่ด้านซ้ายนี่มันมา สองร้อยแปดสิบ อาจจะเป็น สี่ร้อย กว่า ลองดูนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ หรือว่าไป ห้าร้อยแปดสิบ อันนี้เรากำหนดค่าครับ พอขาวนี่มันจะกลืน แล้วก็มาฟอนต์แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีเหลือง สีเหลืองนะครับใส่เงา สีดำ Shadow เอาสักหนึ่ง อันนี้ ค่า position ของเว็บวัดแก่ง คือตำแหน่งห้าร้อยแปดสิบลองมาดูวัดแก่ง วัดแก่งตำแหน่งแค่เจ็ดสิบห้าลองตั้งดูห้าร้อยแปดสิบ ห้าแปดศูนย์ ก็จะมาอยู่ด้านนี้ ปรับตำแหน่ง อันนี้มันก็จะบังมัน คือ มันจะบังซาเล้งหน่อย ครับ แต่ว่าภาพผู้หญิงคนนี้จะเด่น นะครับอันนี้คือการปรับค่า ซ้ายไปขวาขึ้นบนล่างตรงนี้เนี่ยตรงนี้เราก็ปรับ มาร้อยหกสิบห้าถ้าเป็นร้อยเจ็ดสิบก็จะต่ำลงมาอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ต้องกะเอาครับ ใช้วิธีกะ ครับจะลงมานิดนึง ลองดูนะครับผมปรับเป็นร้อยเก้าสิบเห็นไหมครับ วัดแก่งมันจะมาชิด ทับเกินไป นั้น ร้อยเจ็ดสิบเมื่อกี้ก็พอดีนะครับ ตอนนี้มาเอฟเฟกของพื้นเนี่ย นี่คือใช้ ตัวเอฟเฟกนี่เรา เดิมขั้นตอนนี้มันจะไม่มันจะไม่มีมันมีให้เลือกหนึ่งตัวเอฟเฟก ครับหรือว่านี่ปิดหนึ่งตัวเอฟเฟกก็คือ สามารถเลือกเอฟเฟกอะไรต่างๆได้ นะครับตัวนี้เอฟเฟก เราเลือกใส่เอฟเฟกครับ ใส่เมฆ ก้อนเมฆ นะครับ อันนี้ผมใช้ ใช้ นิ่ง star หรือว่า แต่ถ้าเราต้องการใส่เอฟเฟกต์หลายอันให้มาคลิกตรงนี้ครับ support more than แล้วคลิกที่ control แล้วก็เลือกหนึ่ง สอง สาม นะครับ เดี๋ยวจะใส่ นี่เข้าไป เปิดฉาก วัดแก่งกระจาน เห็นไหมครับ ตั้งเวลาตัวนี้ สอง แปด อันนี้ไม่เอาละครับ สีแดง ก็สามารถเลือกเอา หรือไม่ใส่ เอาแค่อันเดียว อันนี้ ครับก็ใส่เอฟเฟกต์มันมีเอฟเฟกต์ไว้เยอะครับ ถ้าจะใส่ เพิ่มเติม นี่ครับเอฟเฟกต์อันนี้คือข้อความ นะครับ ข้อความอันนี้ข้อความฟอนต์มาตรงนี้ครับพิมพ์วัดแก่งกระจาน มาที่เทคนี่ก็คือเลือกสี เลือกฟอนต์เลือกแบบอักษรนะครับ ขนาด ตัวหนาตัวเอียง แล้วก็อันนี้สามารถปรับ rotate ได้ rotation นะครับอันนี้ปรับนั่นได้ อันนี้ผมใช้ศูนย์นะครับ เหมือนเหมือนเดิม ปกติ ทีนี้ตัวตัวนี้คือไม่ให้เคลื่อนไหวคือใช้เป็น web link web link ก็จะมาใส่ ยู อาร์ แอล ของ address นะครับ ตัวนี้ วัดแก่ง คือเวลาคลิกปุ๊บมันจะเข้าไปหาวัดแก่งเลยตัวนี้ ครับไปหาวัดแก่งกระจานนี่ครับเชื่อมเข้ามา วัดแก่งกระจานเลยครับอันนี้เป็นเว็บลิงก์ นะครับ อันนี้ก็มา ที่ Publisher เลยครับตัวนี้ก็ Publisher เป็น เอช ที เอ็ม เป็น เอส ดับเบิลยู เอฟ เป็น GIF เป็น เอ วี ไอ ได้นะครับ แล้วก็เขียน เอช ที เอ็ม แอล ได้ด้วยโค้ด เซฟไว้ที่ไหนไปเซฟ แล้วแต่ครับผมผมจะเซฟไว้ที่โลโก้ ไว้อยู่ที่เดียวกัน นะครับ วัดแก่ง วัดแก่งศูนย์สอง โอเคครับ เรา save project save งานใหม่ นี่เป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นอีกไฟล์หนึ่ง วัดแก่งศูนย์สอง อันนี้เป็นไฟล์นามสกุล ไอ เอ็น ไอ นะครับ โอเค ก็ปิดโปรแกรมได้เลยครับ ก็ขั้นตอนรายละเอียดก็ไป ลองทำดูเองนะครับ ธรรมะสวัสดีครับ ถามอีกครั้งหนึ่งว่า save นั่นไหมก็ yes โอเคนะครับ